สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตาลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
คลิปนี้พา
ไอเสือเขียวกับไอเสือแรง
ไอ้เสือเขียวก็ไอ้เสือแดงพามาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาหลดพะนะพี่น้องกลางแดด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 ที่เดี๋ยวนี้
เนี่ยบ่เคยเห็น เอ้ยบ่เคยเห็นกันเห็นเอ้าแต่ว่าตอนนี้ได้สามแล้ว
เอ้ ย โอ้ได้สามแล้ว
สามรถแล้ว
โอ้มาก่อนแม่ลำเภาได้แม่ลำเภามาน้ำกลน
ไปยัง
เลยเสือกับคนเข้ากันคักแท้
เรือ กับเรือมัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลำเภาสิเลาะไปทั้งพี่สนะ เลาะเลาะเลาะ โอ้ย เพิ่นพากันอันพากันมาใส่เบ็ดปลาหลุดพะนะพี่น้องแม่ลำเภาบ่ได้มานำก็เลยมาน้ำก้นน่ะนี่ มาน้ำก้นก็เลยจะมาเบิ่งว่า อืม ได้แล้วสามตัวแล้วซั่น
ปลารถสามตัวปลากระแยงสอง
โอ้ อันนั้นฮอดปลากระแยงเตี่ย
ได้ห้า แม่นได้ห้าตัว
อืมขี่เรือใส่เอาเลย กาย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  <laughs>
ว่าเอาอยู่เลย
โอ้เอาเอาเอาหลังมันถึกเอาหลังมันถึก
จก
เป็นได้หลังนี่
จกจก จกจก
หลุด
ขาด
โอ้ยขาดไปฮอดเบ็ด
โอ้ ยบากเวท
ป้ามาเบ็ดขาดไปเลย โอ้ยเอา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 
ยังวะโอ้ย
มันน้อยน้อยไหลแมงสันละเบ็ดอ่ะ
น้อย
เอาหลังนี่ก็พันอีกแล้ววะสั่น
จกจก
จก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 ไอ้เสือแดงจก ฮึด
เออ
หยัง
คือบ่มีหยัง
โอ้มีหยังมีตั้งแต่พันซื่อๆ เอ้ยเอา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 
หลอนวะปลากระแยงเว้ย
อีหยังปลาหยัง
ปลากระแยง
โอ้
ได้ปลากระแยง
โอ้ยปลากระแยงน้อยถือซ้ำดวงเบ็ดนั่นแหละเนาะ
นี่แน่โอ้เกือบหลุดอ่ะ
นี่นี่นี่ โอ้ย
ใส่มาเวียดอ่ะ
โอ้ยมันเบิ่งบ่ออกดอกน้อยไรเอาเฮ็ดไปโลดแม่ลำเภาอยู่ทั้ง อันตะฟังไว้เด้พี่น้อง ให้อาจารย์ใต้กับพ่อซ้ายพากันเป็น ดาราให้ <laughs> มุมแดงกับมุมเขียว
ธรรมดามีหอน้ำเย็นกิน
พุ่นน่ะเอ้ยคือบอกห่มลงไปน้ำแน่ กางห่มไปพร้อมตัว ลงเรือน้อย ลอยวนไปสองคนกับผู้สาว
ปวดแล้ว
โอเคเอ้า จมมิบ จมมิบจมมิบจมมิบ
ตอนนี้ยังห่วงอ่ะ
บูเข้าไปเขาป้าเขาเมี่ยงไป โอ้ย โอ้ยอยู่ในป่าร้อนร้อนร้อน มีแต่ร้อนร้อนมีแต่ร้อนร้อน ไอ้หลังจากได้ปลาห้าหกตัวแล้วไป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 เขาปลาเขาเมี่ยงไปแล้วมันห่มแม่น้ำพ่อก็ไปคือกันไปคือกัน เขามาลัดทั้งพี่พี่น้องเขามาลัดทั้งพี่ เขามาลัดทั้งพี่ นี่ <laughs> ปลากระแยงปลากระแยงถึกอีกแล้วปลากระแยง ปลารถปลากระแยงเนาะถึกเนาะ ปลากระแยงบนปลากดเด้ ได้แล้วอีกแล้วได้อีกแล้วหกเจ็ดตัวแล้วพี่น้อง เอา โอ้เขาปลาเขาแม่งเลยถือว่าพอ เอาปลาขาวปลาขาว ปลาขาวปลาขาวปลาขาวหน่อย <laughs>
ถือวิธีชั่วไว้
ตกลงไปแล้วโอ้ยปลาขาวโอ้ยซ้ำ <laughs> กำหัววิดร้อนหาง <laughs> อ้าวเกี่ยวเรียกว่าสมน้อยเนี่ยแหละสมหมากมันละ เฮ็ดปลารดเนาะ ซ้ำปากปลารดละซุ้มปลามากินก็ได้
จนว่าจะได้ดูหม้อเบิ่งไม่หมากเวทก็ได้
<laughs> โอ้ เบ็ดปลารดใช้เงี้ยอย่างนี้ใช้เงี้ยขี้กระเดียน
ยังยืน
ขี้กระเดียน ขี้กระเดียนน้อยๆคือกันกับปลารดโอ้กับอันเบ็ดนั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่าใส่ยังเวียนมานี่
ใส่ยังมือเว้น ใส่แล้วยามพร้อมไหม
เอาสุกไปแห้งแท้ขะเนี่ย
<laughs> มีเบ็ดอันนี้อาจารย์ใต้เพิ่นว่าเพิ่นใส่บ่เปลี่ยนเพิ่นบ่เคยใส่เบ็ดปลารด มันหมากน้อยแล้วว่าเราใส่บ่เปลี่ยนมันน้อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแม่ลำเภานั่ง อยู่เทิงพี่ดอกบ่ลงไปน้ำ
ลงมาโลตรงน้ำมันกัน
อองลองอองลองไปฟังนั่นล่ะพี่น้อง ไปคนละฟังแล้วไปคนละฟังแล้ว ของ <laughs> ของแล้วของแล้ว เอาทั้งนั้นฟังนั่นบอกกันจกแล้ว ของอีหยังเนาะ <laughs> โอ้ยกองก้นกอดจอดมันถือป่าอีหยังพอ <laughs> ยังจกท่านได้ได้อยู่ <laughs> อย่าพาเลี้ยขีดเด้อ อย่าพาเลี้ยขีด <laughs> เอา ลงเลี้ยแล้ว <laughs> หลังนี้มีรุ่นลงเลี้ยแล้ว <laughs> ไปอย่างเนาะเนาะ โอ้ยมันลากเข้าไปในงาไม้มันนะ ป่าอีหยังเนาะ <laughs> ปลา ปลาอีหยังก็ปลาขาวน้อย โอ้ปลากระแยง <laughs> เออ <laughs> ยังปลารด โอ้ หลังนี่ถือกปลารดพี่น้องหลังที่ถือกปลารดแล้วก็ย้อนเลี้ยวไปอันอันเพิ่นว่ามันอัน น้องกล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยน ลักเบ็ดกล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยน เออปลารดปลารดปลารด <laughs> สี่รถเด้ <laughs> สี่รถกับปลากระแยง <laughs> เอาเอามันได้กินช่วยเอามันได้กินช่วยเอามันได้กินแรงเอามันได้กินง่าย <laughs> ทั้งได้น่ะได้แทนวะ โจกอีกแล้วเอาไปยังปะตัวปลารดอีกแล้วพี่น้องปลารดอีกแล้วปลารดอีกแล้ว โอ้สองหลังต่อกันเลยบัดนี้ปลารดปลากระแยง โอ้ปลากระแยงบ้านปลารดอือ โอ้ <laughs> เออหลังนั้นก็ตีนึกโอ้ยอยากไปใกล้ๆน้ำเด้ อยากไปใกล้ๆน้ำเด้ อยู่คนละฟังได้ไหมแล้วพ่อซุ่มเอานี่พี่น้อง ถือสองหลังสามหลังเลี้ยนกันแล้ว มารุ่นหลังนี่มารุ่นหลังนี่ ดึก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 อยู่สัน โอ้ยหลุดปัดหลุดว่าสัน โอ้ยหลุดบางนึงนี่แม่แล้วดึงขึ้นมาหลุดก่อนพี่น้อง เอาเอาหลุดคาตาคาหูคาตาเลย <laughs> มาฟังนี่แล้วพี่น้องมาฟังนี่แล้ววันที่นี่เป็นไงก็หนึ่งสามหลังเลี้ยงกันเลยเตะ
สามหลังเลี้ยงกัน
<laughs> เออปลารด
ใช่หลุดข้ามือ
ปลารดปลารดปลารดเอ้า เนี่ยของอีกแล้ว
ไม่ตายยังเอา
เอาเอา <laughs> เออ
ปากกระแย่งอีกแล้ว
ปลากระแยงเอาปลานั่นปลาขึ้นก็ว่าใส่เบ็ดปลารด แต่ปลากระแยง <laughs> ถือว่าผลไปได้
ปลากระแยงไงซ้ำแขน ปลาซิวคุณเนี่ย หาเบ็ดน้อยๆหนึ่งเว้ยบ่เห็นหุงใจดอกผม
หมากเบ็ดมันหน่อยพี่น้องหมากเบ็ดมันหน่อย
โอ้ย
ถืออีกแล้วพี่น้อง <laughs> ถือปลากระแยงอีกแล้ว
มีแต่ปลากระแยงว่ะ
หลังต่อมานี่ก็ถือปลากระแยง เนี่ย ปลากระแยงปลากระแยง
โอ้ยปลากระแยงใส่ปลากดน้อย
เตี้ยเอิ้นปลาอ้นเอิ้นให้เกียรติปลากดน้อย
ให้เกียรติเพิ่นเนี่ย
ให้เกียรติยังเพิ่น
ให้เกียรติเพิ่นเนี่ย
เออน้อยๆหลายตัวเขาก็ได้หลายตัวคือเก่าละพี่น้อง เพียงใดขั้นนี่โอ้ขั้นนี่หลุดเลยพี่น้อง หลุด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 ลุ่นไปหลังต่อหลังพี่น้องลุ่นไปหลังต่อหลัง ใช้ละหมุนป้าหมุนเมี่ยงหาหมุนป้าหมุนเมี่ยงเข้ามาบัดนี้หมุนป้าหมุนเมี่ยงเข้ามา
เบรกเสียงเบรกเบรกเสียงเบรก
ของหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ออกอีกแล้ว
<laughs> ม่วนบ่พอ
ม่วน ใส่ว่าเป็นน้ำเพิ่นหรอกจะหังม่วน
โอ้ของ หยังคือจังของโพดของพ่อแท้
ไอ้นี่ยา
บูมาบูมาขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายเบรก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 ขั้นสุดท้ายแล้ว
แต่ของรอบนี้
ขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้าย มีด หนาวมันร้อนแล้ว
หาเบิ่งรอบสอง
เบิ่งรอบสองวันนี้ รอบ นี่เบิดแล้วพี่น้องได้ปลา
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
เอ้าเอาปลาขึ้นไหมพี่น้องเขาเบิ่งแล้วบัดนี้ได้รอบนี้ได้หลายตัวอยู่รอบแรกเด้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตัวบนตัวนี้ ปลาสิบกว่าตัวแล้วพี่น้องรอบเดียวได้นี่รอบเดียวเดี๋ยวยามไปอีกเรื่อยๆพี่น้องยามรอบสองแล้วพี่น้องบาดนี้ยามรอบสองหลังแรกแหกมันกระถือกแล้ว <laughs> ยามรอบสองว้าปลาลดปลาลด <laughs> หลังแรกแหกมันเลยล่ะบัดนี้พี่น้องรอบที่สอง หลังจากรอบแรกผ่านไปได้สิบกว่าตัวอยู่ คันเหลี่ยมตาก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแม่นพ่อเหลี่ยมตาเหลี่ยมตาอยู่ทั้งโคกคนละฟังเพีย เอาแล้วมนจะขวางเข้าไปหยังในน้ำหัน <laughs> เอาละเอาละเอาละยามรอบสองยามรอบสอง เอาอีกแล้วได้ปลาอีหยังเนาะเนาะอยากไปอยู่น้ำเด้ หาปากกา บุ้ยถือฮอดปากกาพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดปลารดถือฮอดปากกาพะนะ อยู่ฟังนั่นบุญแม่แม่ลำเผาอยู่คนละฟังตอนนี้จะเข้าไปใกล้ๆให้ว่าเกินแต่ก็บ่สามารถไปใกล้ได้หรอกพี่น้องเพราะว่า โทรศัพท์มันสิฮ้อนคันไปน้ำกันโทรศัพท์มันสิฮ้อนมีไทยบ่ได้ แม่ลำเผาถ้าซุ่มเอาอยู่ ในห่มพี่
ไอ้รถแท้
เออถือว่าได้เสียงยังเฮ็ดจนทองคนเบิ่น <laughs> ถือปลาลดอีกแล้ว <laughs> ลดลดลดใส่เบ็ดปลาลดก็ได้ปลาลดได้ไหมเนาะอันนี้ใส่เบ็ดปลาลดได้ปลากระแยงได้ปลากาได้ปลาขาวน้อยเป็นสันไหม
ลงมานี่ได้สองรถเอาแม่นบ่
<laughs> ลงมานี่ได้สองรถแล้วรอบนี้รอบนี้สองรถแล้ว มาเบิ่งบัตรสุดท้ายพี่น้องว่าสีได้เราหน่อยได้หลายซ้ำใด เป็นจั่งใดก็พ่อเอ้ย ฮะ <laughs> เสียงเฮว่ามันติดว่าว่าว่ามันถือป่า มันหมากเบ็ดเสียเอามาเงืดแทะป่ายังกินเนื้อ <laughs> เอามาฟังพี่ติบัดนี้ เออแล้วพอไปลัดฟังพี่กันบัดนี้พี่น้อง
ปลาหลุดเลย
ยับมาใกล้ๆเบิ่งกันนะพี่น้องยับมาใกล้ๆแล้วตอนนี้ยับมาใกล้ๆแล้ว อืม โอ้ย <laughs> ร้อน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 ฮ้อนบ่พ่อฮ้อนบ่
เบิดเมืองมัน โอ้มันเดือนแจ้งนี่พี่น้องนี่ ร้อนจริงๆ
<laughs> ข่อยก็บ่ฮ้อน
เฮ้ยเอา หาแต่พอได้อยู่ได้กิน หาพี่น้องเขาได้เบิ่ง
<laughs> เฮ็ดไป เพราะให้พี่น้องเฮา
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยแนวนี่
<laughs>
บ่เคยใส่จักเทื่อเบ็ดแนวอื่นเคยใส่แต่บ่เคยใส่แต่เบ็ดปลารสนี่นะ
อืมก็สิค่อยเรียนรู้แหละแม่เนาะ <laughs> หายลัดลุ่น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 ไปเรื่อยๆลุ่นไปเรื่อยๆ
อ๋อคือหล่อนดี
ร้อนอีกแล้วหลังนี้ก็ร้อนหลังนี้ก็ร้อน
ทางน้ำนี่ปลาน้อยหลายไทย
ปลาอีหยังวะสั่นโอ้ย <laughs> ก้มกุดจูด ปลาอีหยังไงท้ายว่าสั่น ปลากาไปพี่น้อง โอ้ยมนเขาว่าสั่น มนเขาเลิกๆคุณน่ะมนเขาในหญ้าในยูคุณน่ะก้มกอดจอดเบิ่งนึงนี่
ออกบ่ได้ ดึงเลย
นั่น เก็บลูกผสมหน่อยเก็บลูกสั่นเก็บเล็กผสมหน่อย เอาเอาไปมองมันนั่นบ่ของว่าสั่น
เฮ้ยปาก
เอ้าเอ้า
ปากโคตร ปลาเบิ่งท้องนะ ปากกระแยงแม่ใครใหญ่ ปากกระแยงไงนี่ ปากกระแยงไง
ใหญ่คักแล้วเนาะนี่
สัตว์ใจสัตว์ตี
คิดว่าเฮาอัน เจ้าตึกแค่อยู่บ้านแพงปีนั้นเนาะโอ้ยปลากระแยง ตัวใหญ่
ดูไม่ได้เลย
ปลากระแยงโค้นแหมพี่น้อง
มันมีใครเหมือนนี่
มีไข่มีไข่มีไข่ อันซ้อนอันซ้อนซ้อนยกขึ้นมาได้เฮ้บัดนั้นเฮ้หยังคองร้อน เบรกเบรกเบรก
เบาอยู่
อืมร้อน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 
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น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  ปากกา ลุ้นว่าสั่นดึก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 คนนี้ ท่านถือเวท ความที่ตัวใหญ่ ปลาข้อลูกคอกกา ปลาลูกคอกกา เอียก็เพิ่นก็กาลูกคอกติ นี่เราถือสิบแปดตัว เป็นไดเนาะสองเถ่าอยู่ฟังทั้งนั้น ถือปากกระแยงอีกแล้วพี่น้องอยู่หมองเก้าล่ะมา มา ลบก้อนก็ถือตัวนี้ อยู่หมองนี้หลังนี่ ถือสองหลังสามหลังเรียงกันอยู่หมองนี้ล่ะ แสดงว่าป่ามันจุ่มอยู่หันเนาะ ที่ลอกออกไป <laughs> ใส่ปลาใส่เบ็ดปลารถถือแต่ปลากระแยงปลากา รุ่นรุ่นบัตรหลังสุดท้ายพุ่นละพี่น้องรุ่นมาอาจารย์ใต้กับพ่อซ้ายสิหมานซ้ำใดพาพี่น้องเฮาใส่เบ็ดปลาลดพี่น้อง เอาหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอา
เฮ้ย โอ้
โอ้กำลังว่าสิว่าหลังสุดท้ายแล้วกำลังสิว่าหลังสุดท้ายแล้วเว้าต่อไป
ยแน่นอน
ถือ
อืม
ทาง
อ้าว
ขั้นนี้หลังนี่ถือท่านปากกันแย่ง
แม่นเอาขอบคุณความมักความแพง
พี่น้องเฮา
ที่ติดตาม
ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินใส่เบ็ดปลารดยังเว้นพี่น้องใส่เบ็ด สามสิบหลัง นับเบิ่งได้เทิงปลาก้าปลารดร่วมกันแล้วได้ยี่สิบกว่าตัว
<laughs>
เห็นบ่พี่พี่ไทยไอ้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ
แม่นหั่นละเอาว่ามันสิตกเรือ
โอ้ดีอ่ะ
สิตกเรือขอบคุณหลาย
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขออนุญาตพี่น้องครับปิดคลิปใหญ่เบ็ดซุ่มมันบ่เป็นเก้าขึ้นไปเทิงจังหน่อยก่อน
ๆจ้ะ
คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีคั่ะ
บ